Tier list ตัวละครที่ควรจะหานะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะบอกถึงทั้ง PVE และ PVP นะครับในการลง dungeon หรืออะไรแบบนี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ เอาละอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของฝั่ง PVE ก่อนนั่นเอง โดยนะครับตัวละครที่เราจะสามารถสุ่มได้ ยี่สิบ roll ยี่สิบ roll ฟรีนะครับ มันจะมีเป็นในส่วนของโลตัสครับ แล้วก็มาร์คนั่นเอง สองตัวนี้เอาตัวใดตัวหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมเชียร์ในส่วนของโลตัสนะ อันนี้คือส่วนตัวนะเชียร์โลตัสก่อน เพราะว่าโลตัสเนี่ยมันสามารถ เราต้องเข้าใจก่อนว่า PVE เนี่ยเราเอาไปเล่นที่ไหน อยากให้เข้าใจถึงตรงนี้ก่อนนะครับ โดยประเด็นหลักๆของเราคือด่านอาวุธ ซึ่งมันเป็นสีแดงครับ พอมันเป็นสีแดงเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลที่เราจะต้องเล่นสีฟ้าเข้าไปสู้ นั่นเองนะครับ ดังนั้นไอ้สองตัวนี้เลยเหมาะอย่างมากนะฮะ ไม่งั้นคุณจะผ่านด่านไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีโลตัสเนี่ยคือไม่ได้เลยนะ มาร์คไม่มียังได้นะครับ เอาตัวอื่นมาแทนก็ได้นะครับ แต่โลตัสนี่แทนไม่ได้นะครับ ยังไงก็ห้ามขาดนะครับ แล้วก็อันดับต่อมา PVE นะครับ ซึ่งมันจะมีในด่านของบอสโนเอลนะครับ หรือว่าเป็นถ้าจะผมเรียกปีศาจไม่ถูกอ่ะ คือคือมันเป็นที่เราต้องลงทีเดียวสองตี้อ่ะ ผมเรียกไม่ถูกต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ อันดับแรกคือยามิครับ ยามิดาบแดง อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะตัวแม่งแบบหูมันแรงแบบแรงเลยอ่ะ นั่นเองนะ อันดับต่อมาคือเอสตานะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นสาย damage เหมือนกัน เช่น เอายามิแดงอยู่ตี้ที่หนึ่ง แอสตาอยู่ตี้สอง ส่วนใหญ่จะผ่านเลย ไม่น่ามีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของชาร์ลอตเนี่ยถามว่า S บวกผมมองว่า ไม่มันเพิ่ม debuff อะ เฉยๆ แต่ตัวประเด็นหลักๆ คือมันเป็นในส่วนของ damage มากกว่า เพราะถ้า damage ไม่มีเพิ่ม buff ไปก็ไม่มีประโยชน์ นั่นเองนะครับ เอาละอันนี้คือในส่วนของ PVE ของ S บวกนะครับ อันดับต่อมาในส่วนของระดับ S กันบ้างนะ ตัวละครที่ผมมองว่าดีคือลาดิสนะครับ อันนี้คือเป็นสายโล่ของสีเขียว แต่เรายังไม่ได้เล่นในตอนแรกนะครับ อันนี้มันเหมาะสำหรับ PVP PVE ยังยังไม่ค่อยเหมาะนะ ถ้าถามผมนะ มันคือเรามีมาร์กตัวเดียวคืออยู่ครอบคลุมไปแล้วไง ดังนั้นตัวลาลาดิสเนี่ยเลยไม่ไม่ค่อย ไม่รู้สิ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยนะ แล้วก็อันดับต่อมาเลยนะ ผมให้ต่อเลยนะ ในส่วนของวิลเลียมครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะ แต่ว่าหลักๆ อยากให้เอาแค่โลตัสกับมาก็พอ เพราะสองตัวนี้ผ่านคอนเทนต์ได้ทั้งหมดแล้ว นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะบอกต่อเลยนะครับ ในส่วนของ อระดับ เอส อาร์ ที่ดี สาม ตัวนี้คือชัดเจนมาก สาม ตัวนี้คือดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของยามิด้วย ซึ่งตี้จริงๆเนี่ยมันมียามิ ชามี่ มาร์คโลตัส สี่ตัวเป๊ะเลย อันนี้คือตี้แบบจริงๆก่อน สีฟ้าเอาไว้ลงด่าน ถ้ามีสี่ตัวนี้คือคุณลงด่าน สิบห้า ได้เลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับในตัวชามี่เนี่ยมันเป็นสาย heal เนื่องจากว่าสีฟ้าเนี่ยไม่มี heal เลยครับ และชามี่มันมีแค่ เอส อาร์ ตัวเดียวเท่านั้น อันนี้เรียกว่าเป็น fight บังคับ เราไม่มีทางเลือกนะ ส่วนตัวละครโซ ถามว่าถ้าใครไม่มีมาร์คตัวนี้แทนได้ ตัวนี้แทนได้นะ ส่วนโซลิดเนี่ยในส่วนของยามิ ถ้าเราไม่มีเอาโซลิดแทนได้ เหมือนกัน ผมเลยย้ำอีกทีว่าไอตัวละครที่สำคัญที่สุดคือโลตัสกับมาร์คเช่นเดิมคำตอบมันวนไปวนไปที่เดิมครับ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มัน อย่างที่ผมบอกอะถ้ามีสองตัวนี้คือผ่าน content ได้หมดเลยสำหรับ พี วี อี นะแจ้งแล้วนะ พี วี อี นะครับ ก็คือลงบทด่าน story ลง dungeon อาวุธนะครับ หรือว่าจะลงไปในด่านบอสโนเอลหรือว่าบอสปีศาจที่ต้องใช้สองตี้ หรือว่าผ่านด่าน มันเรียกว่าเป็นด่านชั้นอะผ่านชั้นเรื่อยๆอ่ะสองมีสองตัวนี้ก็มีประโยชน์แล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นๆไม่มีนะครับ ดังนั้นข้ามเลยแล้วกันนะ อันดับต่อมาเราจะไปสาย พี วี พี โดยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นปาร์ตี้ให้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละตี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวผมขอชี้เลยแล้วกันนะครับ ปาร์ตี้แรกนะแอสตา ยามิ โลตัส มาร์คครับ ตี้เนี้ยดียังไง คือว่ามี damage ทั้งสองตัว และถ้าใครตียามิมันมีโอกาสเคาน์เตอร์ด้วย และมีติดเลือดด้วยนะครับ ส่วนแอสตาเนี่ยเอาไว้ปิด damage ดังนั้นหมายความว่าถ้าถึง turn แรกของเราเมื่อไหร่นะ มีแอสตากับยามิอีกฝ่ายตายหนึ่งตัว เรียกว่าการันตีตายเลยนะครับ การันตีตายนะครับ ตายแน่ๆด้วย อันนี้เป็นตี้ damage แบบ แบบสุดๆอะครับ ตี้ damage โคตรโคตร damage เลยอะแล้วก็โลตัสเนี่ยจะได้ในส่วนของลด speed ของอีกฝ่ายนะครับทำให้เราได้โจมตีก่อนส่วนมาก็ยั่วยุให้มาตีตัวเขา นั่นเองก็เป็นโล่นะก็ทำได้เท่านี้นะครับ อันนี้คือตี้แรกนะครับ ตี้ที่สองนะครับจะเป็นยามิหรือแอสตาก็ได้ ตามด้วยชาร์ลอตจากนั้นก็มาร์คโลตัสเหมือนเดิม ปาร์ตี้นี้แตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก็คือชาร์ลอตเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ debuff ให้กับตัว Attack ทำให้ตีแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม debuff อะไรต่างๆ นั่นเองแล้วก็ buff อ่า buff ให้อีกฝ่ายด้วย นั่นเองนะครับ แต่ถามว่าจะสู้ยามิคู่กับแอตตาได้ไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้ ส่วนตัวนะส่วนตัวนะผมว่าอันนี้ดีกว่า แล้วก็ปาร์ตี้อันดับที่สามนะครับ เอา debuff เนี่ยออกเอาเป็นนะครับในส่วนของอามิโมซาแอตตาหรือยามิก็ได้ damage สักตัวหนึ่งเหมือนเดิมครับ ตามด้วยโลตัสและมาร์ค <laughs> ไอ้สองตัวนี้นี่คือจะไม่ไปไหนเลยเหรอ ใช่ครับ ใช่สองตัวนี้ผมถึงบอกไง content ก็ดี ผ่านด่านได้ก็ดี dungeon ก็ดี อาวุธก็ดี แล้วแถมลง พี วี พี ก็ได้อะไรเงี้ยคือมันโกงจริง ๆ นะ ต้องยอมรับกันนะมันมันจริงๆอะครับโคตรโกงเลยอะอ่ะโอเค ตี้นี้ดียังไงนะครับ สมมุติว่าถ้า damage เราตาย เราสามารถใช้มิโมซาเพื่อชุบ ได้เลยถ้าถึงเธอของเธอคือเธอชุบเลยอะแล้วก็โดนฝ่าย damage สองตัวตีในหนึ่ง turn ไม่ตายครับ อันนี้คือข้อดีของมิโมซานะครับ ถึงเธอของเธอก็จะฮิวเพื่อนแล้วก็นั่นแหละแล้วแล้วมันฮิวแรงด้วยนะ แต่ว่ามันจำเป็นในตอนหลัง เพราะสายฮิวถ้าไม่มีของใส่ ก็เล่นไม่ได้ มันก็เลยย้อนกลับไปตอนที่ต้องลงด่านอาวุธ ซึ่งต้องใช้โลตัสกับมาร์คคู่กัน อีกแล้วครับท่านนะครับ อันดับต่อมา อันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะ ตีตีนี้เปลี่ยนแล้วนะ แอตตา ยามิ ฟิลัน นะครับ แล้วก็มาร์ค โดยเอาโลตัสออก มันต่างกันตรงไหน ฟิลันเนี่ยจะเรียกว่าเพิ่ม speed ให้กับทีม โลตัสคือลด speed อีกทีม ส่วนฟิลันเนี่ยเพิ่ม speed ให้กับทีมตัวเองนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของลบ debuff ไปด้วย มันได้สองแบบนะครับ ดังนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นโลตัสออก เอาไปฟิลันเข้ามานะ ส่วนโล่อยู่เหมือนเดิม ไอโล่เนี่ยเราล็อกเลย โล่เนี่ยคือล็อกแล้ว เป็นตัวมาร์กนะครับ ตี้อันดับต่อมานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นตี้อีกแบบหนึ่งที่ดีโคตรๆคือการเผาเรื่อยๆนะครับ เอาละอันดับนี้ก็คือในส่วนของลาดิสครับมาก่อนเลยครับ อันนี้อันดับแรกคือเป็นโล่แทนมาร์กนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของ โฟไลออนครับ แล้วก็ในส่วนของฟาน่าครับ อันนี้สามตัวแล้วนะ อีกตัวหนึ่งตรงๆเลยคือให้ฟรี อีกตัวให้ฟรีจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็นแท้งอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นมิโมซาฮิลก็ได้ แล้วแต่เลยครับ หรือจะเป็นโลตัสก็ได้คืออีกตัวคือฟรี เหตุผลตี้นี้ดียังไงเอาให้สุดนะครับ คือว่ามันผมส่วนตัวผมมองว่าดีที่สุดในสาย พี วี พี เพราะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ที่เราไปเล่นแอสตาหรือยามิ หรือชาลอตหรืออะไรแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะต้องใส่คือโจมตี พอใส่โจมตีเนี่ยในส่วนของช่องเกาะกับเลือดอ่ะมันจะไม่สุด แต่ไอตี้ที่ผมบอกเมื่อกี้คือแค่เป็นตี้ พี วี พี เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าแค่ พี วี พี เท่านั้น มันดียังไงนะครับ ตี้นี้อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายแบบหลักการคร่าวๆเนาะ ตี้เนี้ยโฟไลออนเนี่ยมันเป็นสาย Attack ก็จริง แต่โฟไลออนไม่ใช่ Attack แบบแอสตาคือจบ one shot ไม่ใช่นะโฟไลออนมีหน้าที่เผาครับ เผาก็คือทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ หลังจากติดสถานะแล้วเนี่ยมันจะโดนเผาเรื่อยๆครับ แล้วตัวละครเนี้ยใส่เป็นเกาะกับเลือดครับ <laughs> เน้นเกาะนะ เอาเกาะถึกๆเลยอ่ะ คืออีกฝ่ายฆ่าเราไม่ตายอ่ะ เรียกกันง่ายๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่ติดไฟเผาฟาน่า หลังจากที่ที่เธอตีเนี่ยจะตีแรงขึ้นสำหรับตัวที่ติดไฟ คือโฟไลออนทำหน้าที่ให้อีกฝ่ายติดไฟแต่ไม่แรง ส่วนฟาน่าตีอีกฝ่ายแรงหลังจากที่ตัวละครติดไฟ แล้วหลังที่ตัวละครติดไฟมันจะโดนเผาทุก turn เลยครับ อันนี้ตี้นี้ดีมากนะครับ แล้วก็มิโมซ่าคอยฮิวเพื่อนที่จะตาย คือถ้าเราใส่เป็นเกาะนำอะนะ ไม่ได้ใส่โจมตีนะ เกาะนำอะขั้นต่ำโดนตีต้อง สองถึงสาม turn ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะต้องหนึ่ง turn มิโมซ่าและมิโมซ่าฮิวทีเดียวเต็มครับ และมีโอกาสสูงมากนะครับที่มาร์คจะตีโดนยั่วยุด้วย <laughs> ครับ และมิโมซ่าฮิวหมู่นะครับฮิวเดี่ยวก็แรงนะครับฮิวหมู่ก็แรงครับ ถ้าตายมันชุบขึ้นมาต่อครับ <laughs> คืออันนี้ตี้ของ พี วี พี ดีที่สุดส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะ อ่า อันนี้คือแค่ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับไออันนี้อีกอีกปาร์ตี้หนึ่งนะ ก็คือลิทไลอา อันเนี้ยคู่กัน ส่วนไอมาร์คกับโรเบิร์ตไอโลตัสเนี่ยมันควรอยู่คู่กันอยู่แล้ว ลิทกับไลอามันดียังไงก่อน เอาให้เข้าใจกันคร่าวๆนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ ลิทเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้ในตอนหลัง เพราะคิแรงแบบ แรงไม่สนใจใคร อันนี้ตัวลิทนะ ส่วนไลอาก็เป็นตัวละครที่ตีแรงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าลิทมันเน้นคีอะไลอามันเน้นแบบ buff แล้วก็เอามาคู่กับลิทมากกว่า ส่วนตัวเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยจริงๆเนี่ยสามารถเอาไลอาออกได้ไหม ได้คำตอบคือได้ และ เอาเวตโต้เข้ามาแทนครับ โดยปาร์ตี้จะเป็นอย่างนี้ เวตโต้ ลิทนะครับ โลตัสและมาร์คจะดีกว่าตี้เมื่อกี้ เป็นยังไงนะครับ ตี้เนี้ยมันเรียกว่าจะเป็นโล่เพิ่มมาสองตัว แต่ว่าในส่วนของเวตโต้เนี่ย เราจะไม่ได้ใส่โล่ จะใส่เป็น Attack ครับ มันต่างกันตรงนี้นะ เวตโต้จะไม่ใส่โล่นะ ย้ำบางคนงง ฮะ ฮะเลย อันนี้ย้ำว่า พี วี พี นะ พี วี พี เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปลงในส่วนของทำ อาวุธนะ แต่ว่าถ้าจะเอาลงก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะปาร์ตี้นี้แรงแบบแรงจัดๆเลย โอเคนะ เวตโต้เนี่ยมันเป็นโล่ที่กึ่ง damage แต่ถ้ายัด damage ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเวตโต้ตีแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเกราะให้กับตนเอง นับจาก damage ที่ตนเองตีนะครับ ดังนั้นมันเลยแรงมากๆนะ แล้วก็จะมีในส่วนของถ้า heal เมื่อไหร่เนี่ยจะได้เกราะด้วย สมมุติถ้ามีโมซ่า heal เวตโต้ก็ได้เกราะด้วย แล้วมันตีแรงด้วยนะ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นตัวละครแบบตีแรงเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ one shot เหมือนแอตตานะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแอตตาหรือยามิมาแทนได้ไหมคำตอบก็ได้ เช่นเดียวกันคือเป็นปาร์ตี้แบบตีแรงเลย และข้อดีของลิทอีกอย่างเนี่ย สมมุติถ้าตายแล้วมันไม่ตายครับ มันจะอยู่ถึง turn มันอีกหนึ่ง turn นะครับ มันถึงจะตาย ระหว่างนั้นถ้าโดนตีคือไม่ตายเลยนะ แถมถ้าตัวติด คือคือมันคีอยู่แล้วอะถ้าตอนหลังเราใส่แนวคีอะนะ แต่ว่าเราจะต้องลง dungeon คีอะครับ dungeon คีคือของ สีเขียว เอ้ย เขียวหรือฟ้านะลืม <laughs> โทษทีลืม เขียวหรือฟ้าไม่รู้จำไม่ได้ ขอขอโทษด้วยที่มันจะเน้นคีอะครับ อ่า เราต้องเอาของจากตรงนั้นก่อนนะครับ พอหลังจากได้เสร็จแล้วลิทมันถึงจะเล่นได้ในภายหลัง แต่ไม่ใช่ตอนแรกนะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ tier list ทั้ง พี วี อี และ พี วี พี โดยผมจะสรุปเป็นแบบนี้หลังจากที่อธิบายทุกอย่าง สุดท้ายมันจะมาจบที่โลตัสกับมาร์คที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ บอกไปแล้วนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ ผ่านคอนเทนต์ได้ลง พี วี พี ได้ มีบอสมีมันมันได้หมดเลยทุกกรณีครับ แล้วก็ผ่าน story ได้ด้วย แค่มีสองตัวนี้พอแล้วนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยมันพอละ ส่วนตัวละครอื่น เช่น สมมุติถ้าคุณอันนี้พูดสีฟ้านะ ถ้าคุณมียามิมาเพิ่ม โอ้โห perfect เลย ส่วนชามี่คุณได้แน่นอนอยู่แล้วครับ สุ่มเรื่อยๆ ยังไงก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะเอ่อมันเลยเป็นตี้ที่มันจำเป็นมากๆนะ เพราะว่าถ้าคุณจะลง พี วี พี แต่ของคุณสู้ไม่ได้ เช่น สมมติว่าคุณมีตัวละครที่ดีกว่า อัพดาวดีกว่า เอาผมสมมุติอย่างนี้เลย เราเลเวลแปดสิบ แต่ของเราดีกว่า กับอีกคนนึงเวลหนึ่งร้อย แต่ของใส่แบบเฉยๆอะ แปดสิบ ชนะนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเน้นที่ของอย่างมาก คือเลเวลมีมีส่วนครับ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีส่วนที่สำคัญจริงๆ คืออาวุธก่อน อาวุธสำคัญมาก่อนนะ อันดับหลัง จากนั้นก็คือเลเวลพอเลเวลแล้วก็จะเป็นในส่วนของอัพดาวแล้ว คือมันจะมีลำดับชั้นนะครับแต่ยังไงอาวุธก็ยังสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดและอาวุธนี่คือมีการตีอาวุธด้วยนะอ่ามีอาวุธเสร็จปุ๊บตีอาวุธเพิ่มเพิ่มช่องอาวุธไปสุ่มเอาว่าไอช่องนี้จะเป็นอะไรบวกเวทบวก damage ไหมหรืออะไรอย่างนี้ก็ค่อยว่ากันไปนะเพราะว่าในส่วนของอาวุธเนี่ย คนนึงแบบสมมติโจมตีหนึ่งร้อยกับอีกคนนึงโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะนะครับเพราะว่าสมมุติเลยเรามีการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพัน เพิ่มหนึ่งร้อยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ปะแต่ว่าถ้าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ เออใช่มันไม่เยอะ โอเคไหมมันไม่เยอะเปอร์เซ็นต์แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่เยอะครับแต่ถ้าใส่สองอันนะจากห้าก็เป็นสิบละ <laughs> อันนี้คือเท่าแล้วนะแล้วถ้าเลเวลมันเพิ่มไปสัก หนึ่งพันสองร้อย อ่ะอีกอันนึงก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยแต่ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันเพิ่มมาอีกร้อยนึงแล้วไงเห็นป่ะเห็นป่ะคือมันเป็นแบบสัก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คือมันก็เริ่มนำแล้วแต่มันนับเป็นเปอร์เซ็นต์ไงยังไงเกมนี้ก็เน้นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าดังนั้นอาวุธเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมเลยอยาก ย้ำให้ทุกคนสุ่มสองตัวนี้เป็นหลักโดยยี่สิบ roll แรกเอาวันนี้ ส่วนโลตัสเนี่ยตัวเกมมันมีเติมไหมมีแต่ว่าเบื้องต้นเซิร์ฟไทยเนี่ยมันสุ่มน่าจะสี่สิบครั้งได้อ่ะสี่สิบครั้งอ่ะสี่ร้อยครั้ง roll อ่ะคือสุ่มสิบรอบอ่ะหนึ่งรอบต่อสิบ roll อ่ะมันสุ่มได้สี่สิบครั้งอ่ะคุณคิดว่าจะไม่ได้จริงๆหรอเพราะว่าที่ผมไปสุ่มมามันออกนะมันออกเหมือนกันนะครับยังไงมันก็ได้อ่ะแต่ที่ผมคำนวณมันน่าจะได้สี่สิบ สี่พันถึงหกพันเพชรได้อ่ะมันสุ่มเกินสี่สิบอีกอ่ะยังไงทุกคนก็ได้อยู่แล้วนะมาร์กอ่ะได้คือผมดูว่าได้แน่ๆด้วยอ่ะโอเคว่าคือสองตัวนี้คือมันได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้ก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งคือเอา เพชรสีทองไปแลกถ้าจำไม่ผิดแปดเพชรมั้งหกเพชรหรือแปดเพชรนี่แหละคุณจะสามารถเลือกตัวละครได้ตัวหนึ่งซึ่งยังไงมันก็ได้อยู่ดีเห็นป่ะมันเป็นตัวละครที่เราเลือกได้อะยังไงมันก็ดีอยู่ดีสำหรับสองตัวเนี้ยคือทุก ไอ ดี มีแน่นอนอะแล้วผมอยากแนะนำก่อนจบคลิปนะครับตอนแรกให้สุ่มตู้ซีซั่นเท่านั้นนะครับเอายามิมาถ้าเป็นไปได้นะยามิกับมิกับมิโมซ่าครับทำไมเพราะว่าตอนแรกใช่ครับเราเน้นลงดันสีแดงแต่หลังจากดันแดงเสร็จแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องลงดันสีเขียวซึ่งมิโมซ่าเป็นสีแดง นะครับมิโมซ่า เอ้ยเขียวเหรอเออผมจำได้ว่ามันแดงนะ healer เขียวเหรอ เออหรือว่าจำผิดวะอ่ะโอเคก็ถ้ามันเขียวก็เฮ้ยผมจำผิดนะเนี่ยอ๋อแดงแดงแดงคือตัวนี้แดงคือตัวนี้พูดผิดอ่ะ อันนี้คือสีแดงนะครับเป็นตัว เอส อาร์ เนาะซึ่งเดี๋ยวตัวเกมมันแถมให้อยู่แล้วทุกคนมีเนาะส่วนอันนี้สีเขียวเนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับลงดันสีฟ้ามันมันสลับกันโทษทีผมจำสลับนะครับด้านสี เอ้ยอะไรนะ แดงเอาฟ้าลง อ่ะไม่ใช่แดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้า เออใช่ใช่ถูกแล้วเขียวชนะฟ้าโอ้มึน <laughs> มึนไปหมดแล้วโอเคก็เราเล่นตีฟ้าเพื่อเอาชนะแดงใช่ไหมจากนั้นก็เอาเขียวไปชนะฟ้าอีกทีนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับ